ถ้าวันหนึ่งมีใครบอกคุณว่าครอบครัวของคุณกำลังจะค่อยๆป่วยตายกันทีละคน เว้นเสียแต่ว่าคุณจะเป็นคนเลือกเองว่าใครในบ้านต้องถูกสังเวยเพื่อช่วยคนอื่น แต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริง คุณจะเลือกใคร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Spoiler Alert วันนี้เราจะพาคุณไปเจอกับหนึ่งในหนังจิตวิทยาที่เย็นชาและบีบคั้นหัวใจที่สุดในรอบหลายปี ผลงานของผู้กำกับยอร์กอส ลาติมอส ชื่อเรื่องว่า The Killing of a Sacred Deer ภาพยนตร์ที่ทั้งแปลก ประหลาด และน่ากลัวในแบบที่ไม่ต้องมีผีสักตัว แต่กลับทำให้ผู้ชมอึดอัดจนหายใจไม่ทั่วท้อง และเช่นเคย ก่อนที่จะรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไป หนังเปิดด้วยภาพของหัวใจจริงๆ ที่กำลังเต้นอยู่บนโต๊ะผ่าตัด เสียงชีพจรดังชัดเจน ศัลยแพทย์กำลังควบคุมเครื่องมือผ่าตัดอย่างระมัดระวัง บรรยากาศเต็มไปด้วยความเย็นชาและจริงจัง นี่คือการแนะนำเราสู่โลกของหมอหัวใจชื่อดัง ดอกเตอร์สตีเฟน เมอร์ฟี สตีเฟนเป็นหมอที่มีชื่อเสียง เขามีทุกอย่างที่ใครๆใฝ่ฝัน หน้าที่การงานมั่นคง รายได้สูง ครอบครัวพร้อมหน้า บ้านหรู และภรรยาที่เข้าใจเขา เขาดูเป็นคนที่ควบคุมชีวิตได้ทุกอย่าง เหมือนการผ่าตัดที่แม่นยำบนโต๊ะผ่าตัด ภรรยาของเขาชื่อแอนนา หมอฟันที่ทำงานในคลินิกของตัวเอง ทั้งคู่มีลูกสองคน คนแรก คิม ลูกสาววัยรุ่นที่กำลังเริ่มค้นหาตัวเอง มีความเป็นผู้ใหญ่เกินวัย และกำลังอยู่ในช่วงที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น และบ๊อบ ลูกชายคนเล็ก ที่ยังเป็นเด็กซุกซน ไร้เดียงสา และติดพ่อแม่มาก ครอบครัวเมอร์ฟี่ดูเหมือนจะเพียบพร้อม แต่ทุกอย่างเริ่มสั่นคลอน เมื่อมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งก้าวเข้ามาในชีวิตพวกเขา เด็กหนุ่มคนนั้นคือมาร์ติน อายุ สิบหก ปี เราเห็นเขาครั้งแรกในฉากที่สตีเฟนนั่งกินข้าวกับเขา พูดคุยกันอย่างสนิทสนมเหมือนพ่อลูก ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เต็มไปด้วยความประหลาด เพราะมันไม่ชัดเจนว่าเกิดขึ้นจากอะไร ภายหลังเรารู้ว่า มาร์ตินคือลูกชายของผู้ป่วยที่เสียชีวิตบนโต๊ะผ่าตัด ขณะที่สตีเฟนเป็นหมอผู้ผ่าตัดให้ นั่นทำให้หมอคนนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและรับผิดชอบอยู่ในใจ จึงเลือกที่จะดูแลเด็กหนุ่มหลังจากการสูญเสียพ่อ แต่การดูแลนั้นเกินกว่าปกติไปมาก สตีเฟนพามาร์ตินไปกินอาหาร พูดคุยเรื่องชีวิตส่วนตัว และถึงขั้นมอบของขวัญราคาแพง เช่นนาฬิกาข้อมือและมีดพับสวิส ความใกล้ชิดที่มากเกินไปนี้ทำให้คนรอบตัวเริ่มตั้งคำถามในใจว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาคืออะไรกันแน่ สตีเฟนไม่เพียงแต่พบมาร์ตินเป็นการส่วนตัว เขายังพาเด็กหนุ่มไปร่วมงานสังคมด้วย มีฉากหนึ่งที่เขาพามาร์ตินไปเจอเพื่อนร่วมงานหมอด้วยกัน และแนะนำเด็กหนุ่มเหมือนกับเป็นคนใกล้ชิดในครอบครัว เวลาผ่านไป มาร์ตินเริ่มก้าวเข้ามาในบ้านของครอบครัวเมอร์ฟี เขาได้เจอกับแอนนาและสนิทกับลูกๆ โดยเฉพาะคิมที่ดูเหมือนจะประทับใจเด็กหนุ่มเป็นพิเศษ เธอแสดงออกชัดเจนว่าเธอชอบเขา เริ่มโทรคุยกับเขา และพยายามใกล้ชิดมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งนี้ทำให้สถานการณ์ซับซ้อนขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และหนังให้การเล่าเรื่องแบบเย็นชา ทุกบทสนทนาเป็นประโยคสั้นๆ ราบเรียบ ไม่มีอารมณ์ แต่กลับกดดันอย่างประหลาด เรื่องยิ่งแปลกขึ้นเมื่อสตีเฟนไปเยี่ยมบ้านมาร์ตินเพื่อทานอาหารกับแม่ของเขา บรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัด แม่ของมาร์ตินแสดงออกอย่างชัดเจนว่าอยากใกล้ชิดกับสตีเฟนเกินกว่าปกติ ถึงขั้นพยายามยั่วยวนเขาด้วยท่าทีและคำพูด แต่สตีเฟนรีบปฏิเสธและออกจากบ้านทันที นี่เป็นสัญญาณว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยแรงกดดันและความบิดเบี้ยว ในช่วงนี้เอง เราเริ่มสัมผัสได้ถึงลางร้ายที่ปกคลุมอยู่ตลอดเวลากล้องของผู้กำกับเคลื่อนช้าๆตามทางเดินในบ้าน ดนตรีประกอบแผ่วเบาแต่กดดัน เสียงสนทนาแข็งกระด้างจนผู้ชมรู้สึกอึดอัด ทุกอย่างเหมือนกำลังจะพาเราไปสู่บางสิ่งที่น่ากลัว และแน่นอนว่ามันคือการเริ่มต้นของหายนะ หลังจากครั้งแรกที่มาร์ตินมาเยี่ยมบ้าน ครอบครัวเมอร์ฟีดูเหมือนจะเปิดรับเขามากขึ้นเรื่อยๆ แอนนาภรรยาของสตีเฟนทักทายมาร์ตินอย่างสุภาพ คิมยิ่งสนใจเขามากขึ้น ส่วนบ๊อบดูเหมือนจะอยากเล่นกับพี่ชายคนใหม่ สิ่งที่ผู้ชมสังเกตได้ชัดคือความผิดปกติที่เริ่มซ่อนอยู่ในบทสนทนา ตัวอย่างเช่น ฉากที่สตีเฟนบอกแอนนาว่าเขาได้ของขวัญจากมาร์ตินเป็นมีดพับสวิสและเขาซื้อสายหนังให้มาร์ตินแทน เหมือนเป็นการแลกของขวัญที่เท่าเทียม แต่จริงๆแล้วกลับแฝงด้วยความบิดเบี้ยว ทำไมหมอผู้ใหญ่จึงสนิทสนมกับลูกผู้ป่วยถึงขั้นนี้ นอกจากนี้ยังมีฉากที่สตีเฟนพูดถึงนาฬิกาที่กันน้ำได้ เขาบอกกับมาร์ตินด้วยน้ำเสียงที่เหมือนพ่อคุยกับลูก แต่ผู้ชมสัมผัสได้ว่านี่คือความสัมพันธ์ที่ไม่สมเหตุสมผลและไม่เหมาะสม และวันหนึ่งความผิดปกติจริงๆก็เริ่มต้นขึ้น เช้าวันนั้นบ๊อบตื่นขึ้นมาและบอกว่าขาของเขาไม่มีแรง เขาไม่สามารถลุกออกจากเตียงได้ สตีเฟนในฐานะหมอรีบตรวจดูอาการและรีบพาเขาไปโรงพยาบาล แต่ไม่ว่าจะตรวจเลือด สแกนสมอง ตรวจเส้นประสาท ทุกผลลัพธ์กลับออกมาปกติ ไม่มีความผิดปกติใดๆที่จะอธิบายได้ว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงเดินไม่ได้ สตีเฟนยังพยายามพูดกับเพื่อนร่วมงานแพทย์เพื่อหาคำตอบ แต่สิ่งที่ได้รับคือความงุนงง ไม่มีใครเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น บ๊อบถูกเข็นอยู่บนรถ พยายามจะเดินแต่ล้มลงทุกครั้ง ภาพที่เห็นเต็มไปด้วยความน่าสงสารและกดดัน ความตื่นตระหนกยิ่งเพิ่มขึ้น เมื่อไม่กี่วันต่อมา คิม ลูกสาววัยรุ่นก็ล้มลงกลางห้องโดยไม่มีสาเหตุ ขาของเธอไร้เรี่ยวแรงเหมือนกับน้องชาย เธอไม่สามารถยืนได้อีกต่อไป ครอบครัวเริ่มไม่เหลือความสงสัยแล้ว นี่ไม่ใช่โรคปกติ ไม่ใช่สิ่งที่การแพทย์อธิบายได้ มันคือบางสิ่งที่อยู่นอกเหนือเหตุผล และนั่นคือช่วงเวลาที่มาร์ตินเลือกที่จะเปิดเผยความจริง สตีเฟนนัดมาร์ตินมาคุย และสิ่งที่ได้ยินทำให้เขาแทบไม่อยากเชื่อ เพราะคุณฆ่าพ่อของผม ครอบครัวของคุณต้องชดใช้ ความยุติธรรมจะทำงานแบบนี้ เริ่มแรกขาจะเป็นอัมพาต ต่อมาพวกเขาจะหยุดกินอาหาร จากนั้นเลือดจะไหลออกจากตา และสุดท้ายก็คือความตาย เว้นแต่ว่าคุณจะเลือกฆ่าคนหนึ่งในครอบครัวของคุณเอง น้ำเสียงของมาร์ตินเรียบง่าย เย็นชา ราวกับเป็นข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ สตีเฟนที่ได้ยินก็โกรธมาก เขาตะคอกใส่เด็กหนุ่ม บอกว่านี่ไร้สาระสิ้นดี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับบ๊อบและคิมจนถึงตอนนี้มันตรงตามที่มาร์ตินพูดทุกขั้นตอน สตีเฟนพยายามหาคำอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ เขาขอคำปรึกษาจากแพทย์หลายคน แต่ทุกคนทำได้เพียงแค่ส่ายหน้า อาการทั้งสองไม่เข้ากับโรคใดๆที่พวกเขารู้จัก แอนนาเริ่มมองว่านี่อาจไม่ใช่เรื่องของการแพทย์อีกต่อไป เธอหวาดกลัวแต่ยังไม่รู้จะหันไปพึ่งใคร ครอบครัวที่เคยสมบูรณ์แบบกำลังถูกฉีกออกทีละน้อยๆ โดยเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่นั่งมองพวกเขาด้วยสายตาที่เรียบเฉย แต่ทรงพลังอย่างบอกไม่ถูก หลังจากที่มาร์ตินพูดถึงคำสาป สตีเฟนพยายามทุกวิถีทางเพื่อพิสูจน์ว่าเด็กหนุ่มโกหก เขายังยึดติดกับวิทยาศาสตร์และการแพทย์ เขาบังคับให้บ๊อบกินอาหาร ใช้ช้อนยัดเข้าปากลูกชายตัวเอง แต่ทุกครั้งบ๊อบก็คายมันออกมา และสุดท้ายก็อาเจียนออกมาทั้งหมด บ๊อบนอนนิ่งอยู่บนเตียง อ่อนแรงลงทุกวัน ในขณะที่คิมเองก็เริ่มเข้าสู่ระยะที่สองเช่นกัน เธอไม่ยอมกินอาหาร ร่างกายซูบผอมลงเรื่อยๆ บ้านที่เคยเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ตอนนี้เต็มไปด้วยความเงียบ และเสียงเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ดังเป็นฉากหลัง ความอบอุ่นค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความกลัวและความตึงเครียด เมื่อเห็นว่าสามีไม่สามารถหาคำตอบได้ แอนนาจึงตัดสินใจเผชิญหน้ากับปัญหาด้วยตัวเอง เธอไปหามาร์ตินที่บ้าน เพื่อขอร้องให้เขายกเลิกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ฉากนี้เต็มไปด้วยพลังทางอารมณ์ แอนนาคุกเข่าลงตรงหน้ามาร์ติน เธอบอกว่าเธอพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อแลกกับชีวิตลูกๆ เธอแทบจะวิงวอนด้วยน้ำตา แต่มาร์ตินกลับนั่งมองเธอเฉยๆ ด้วยสายตาที่เรียบเย็น ไม่มีร่องรอยของความเห็นใจ นี่ไม่ใช่การต่อรองกับมนุษย์ แต่เหมือนการต่อรองกับกฎแห่งชะตากรรมที่เปลี่ยนไม่ได้ หลังจากกลับบ้าน แอนนาหันไปกดดันสตีเฟน เธอถามเขาตรงๆ เกี่ยวกับคืนที่พ่อของมาร์ตินเสียชีวิต คุณดื่มเหล้าก่อนผ่าตัดหรือเปล่า คุณทำผิดพลาดอะไรไปหรือเปล่า คำถามเหล่านี้คือสิ่งที่สตีเฟนไม่อยากยอมรับ เขาปฏิเสธเสียงแข็ง แต่แววตาของเขาบ่งบอกว่าอาจมีความจริงบางอย่างที่เขาปกปิดไว้ ช่องว่างระหว่างสามีและภรรยากว้างขึ้น ความไว้ใจที่เคยมีต่อกันเริ่มแตกสลายไปพร้อมกับอาการของลูกๆ ในอีกด้าน คิมกลับยิ่งเข้าใกล้มาร์ตินมากขึ้น เธอแอบโทรคุยกับเขาอย่างต่อเนื่อง แม้ร่างกายจะอ่อนแรงจนต้องคลานไปมา เธอก็ยังคลานไปหามาร์ตินด้วยตัวเอง คิมบอกว่าเธอพร้อมจะเป็นคนที่ถูกเลือก เธอยินดีจะสละชีวิตเพื่อช่วยพ่อแม่และน้องชาย น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่ก็มีความหลงใหลในตัวมาร์ตินผสมอยู่ด้วย ในฉากหนึ่ง คิมถึงกับพยายามจะลุกขึ้นยืน เพื่อพิสูจน์ให้มาร์ตินเห็นว่าตัวเองยังมีแรง แต่ร่างกายก็ทรยศเธอ และเธอก็ล้มลงอย่างหมดหนทาง บ๊อบเองก็เริ่มรู้สึกได้ถึงชะตากรรม เขาคลานไปหาพ่อ บอกด้วยน้ำเสียงที่อ่อนแรงว่าเขาเสียใจที่ไม่ยอมทำตามที่พ่อเคยสั่ง เช่นการตัดผมให้สั้น เขารู้สึกผิดและหวังว่าการสารภาพจะทำให้พ่อช่วยเขาได้ แต่สตีเฟนไม่รู้จะทำอย่างไร เขามองลูกชายตัวเล็กที่กำลังจะตายด้วยน้ำตาในใจ ความเป็นหมอ ความเป็นพ่อ ความเป็นมนุษย์ถูกทดสอบพร้อมๆกัน เมื่อความสิ้นหวังถึงขีดสุด สตีเฟนเลือกทางที่รุนแรง เขาจับมาร์ตินมัดไว้กับเก้าอี้ พยายามจะใช้กำลังบังคับให้เด็กหนุ่มยกเลิกคำสาป แต่ไม่ว่าเขาจะทำอย่างไร อาการของลูกๆก็ไม่ดีขึ้นเลย เหมือนกับว่ามันไม่เกี่ยวกับตัวมาร์ตินโดยตรง แต่มันคือกฎแห่งความยุติธรรมบางอย่างที่กำลังทำงานอยู่จริงๆ มาร์ตินนั่งมองเขาอย่างสงบนิ่ง ยิ่งทำให้สตีเฟนแทบคลั่ง เพราะเขาคือหมอที่คุ้นชินกับการควบคุมทุกอย่างในห้องผ่าตัด แต่ตอนนี้เขาไม่สามารถควบคุมชะตากรรมของครอบครัวตัวเองได้เลย และแล้วสัญญาณสุดท้ายของคำสาปก็เริ่มปรากฏ เลือดเริ่มไหลออกจากดวงตาของบ๊อบ ร่างกายของเขาใกล้สิ้นลมเต็มที นี่คือสัญญาณชัดเจนว่าถ้าสตีเฟนไม่เลือกสักที เขาจะสูญเสียทุกคนไปพร้อมกัน เมื่อเลือดเริ่มไหลออกจากดวงตาของบ๊อบ สตีเฟนรู้แล้วว่าเขาไม่มีเวลามากกว่านี้ ครอบครัวของเขากำลังจะตายหมด หากเขาไม่ตัดสินใจเลือกเสียที ในฉากที่เย็นชาและโหดร้ายที่สุดของเรื่อง สตีเฟนตัดสินใจจัดพิธีสังเวยขึ้นในห้องนั่งเล่นของบ้าน เขาพาภรรยาและลูกทั้งสองมานั่งเรียงกัน มัดพวกเขาไว้กับเก้าอี้ ปิดตาและคลุมหัวด้วยถุง เขาเองก็คลุมหัว ในมือกำลังถือปืนลูกซองไว้อยู่ และหมุนตัวไปมาในห้อง เหมือนกำลังเล่นเกมสุ่มโชคชะตา เขาจะลั่นไกโดยไม่รู้ว่ากระสุนจะโดนใคร เพื่อทำให้การตัดสินใจนี้ยุติธรรมที่สุด เสียงหายใจหนักๆของทุกคนผสมกับเสียงฝีเท้าที่หมุนวนรอบห้องทำให้บรรยากาศกดดันจนแทบหยุดหายใจ เสียงปืนดังขึ้นนัดแรกกระสุนได้พลาดไป เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งก็ยังคงยิงไม่โดน จนกระทั่งนัดที่สามกระสุนก็เข้าปะทะกับร่างของบ๊อบลูกชายคนเล็ก เสียงร่างล้มลงดังสะท้อนในบ้าน ความเงียบเข้าปกคลุม สตีเฟนถอดถุงออกจากหัว เห็นร่างของลูกชายที่ไร้ชีวิต เขาเลือกไม่ได้จริงๆ แต่โชคชะตาเลือกแทนแล้ว ภาพนี้คือจุดที่บาดลึกที่สุด เพราะมันไม่ใช่การฆ่าด้วยความเกลียดชัง แต่มันคือการฆ่าเพราะไม่มีทางเลือกอื่น เวลาผ่านไปไม่กี่วัน ครอบครัวที่เหลืออยู่ สตีเฟน แอนนา และคิมก็นั่งกินอาหารอยู่ในร้านอาหารเงียบๆ ไม่มีการพูดคุย ไม่มีคำอธิบาย ทุกอย่างนิ่งสงัด ราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจริง แต่สิ่งที่ชวนขนลุกคือ มาร์ติน เขานั่งอยู่ที่อีกโต๊ะหนึ่งในร้านอาหารเดียวกัน เฝ้ามองพวกเขา โดยสายตานิ่งเฉย ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีคำพูด มันเหมือนเขาคือผู้พิพากษาที่เพิ่งตัดสินคดีเสร็จ และตอนนี้เขาแค่เฝ้าดูผลลัพธ์ของความยุติธรรม ครอบครัวลุกขึ้นยืน เดินออกจากร้านอาหารอย่างเงียบๆ โดยสตีเฟนไม่ได้หันกลับมามอง แต่แอนนาและคิมกลับมองไปที่มาร์ตินด้วยอารมณ์คนละแบบ ซึ่งคิมนั้นมองด้วยสายตาที่คล้ายอยากจะบอกบางอย่างกับมาร์ติน ด้านเด็กหนุ่มยังคงนั่งอยู่ตรงนั้น และหนังก็ตัดจบลงทันที The Killing of a Sacred Deer จบลงด้วยการไม่ให้คำตอบที่ชัดเจนว่ามาร์ตินมีพลังเหนือธรรมชาติจริงหรือไม่ หรือทั้งหมดคือความบังเอิญที่น่าขนลุก แต่สิ่งที่หนังทำคือการบังคับให้ผู้ชมต้องเผชิญหน้ากับคำถามที่โหดร้ายที่สุด ความยุติธรรมแท้จริงคืออะไร และถ้าวันหนึ่งคุณต้องเลือกฆ่าคนในครอบครัวของคุณเพื่อช่วยอีกหลายคน คุณจะเลือกฆ่าใคร ก็จบไปแล้วนะครับกับสปอยหนังเรื่อง The Killing of a Sacred Deer ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปสปอยหนังเรื่องต่อไป อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ